ก็สวัสดีเหล่าน้องชายและลูกชายทุกคนกันด้วยนะครับผม ก็วันนี้พี่จะมาบอกข่าวด่วนข่าวพิเศษของช่องเรานะครับผม ก็คือพี่เนี่ยจะย้ายมาสตรีมในแฟนเพจ Facebook แล้วนะครับผม แต่ว่าช่อง YouTube เนี่ย พี่จะไม่ได้ปล่อยร้างนะครับผม ก็คือว่าเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ ก็คือช่อง YouTube อ่ะพี่จะไม่ได้สตรีม ในช่อง YouTube แล้วนะครับผม แต่พี่จะเปลี่ยนมาสตรีมในเฟซและช่อง YouTube จะเอาไว้ทำคลิปลงคลิปใน YouTube อย่างเดียวนะครับผม ก็คือจะไม่มีการสตรีมหรือว่าไลฟ์ใน YouTube แล้วนะครับทุกคนก็ พี่ก็ย้ายมาสตรีมใน Facebook นะครับผมก็ฝากน้องๆช่วยมากดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับผม เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิ้งค์เพจ Facebook ไว้ใต้ description นะครับผมน้องๆก็ ช่วยมากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับผมอ่าส่วนวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับ